สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นในหนังสือ Get What นะคะ แต่เป็นเล่มPupil Book นะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า 51 นะคะ จะเป็นการ์ตูนต่อเนื่องนะคะจากบทที่ 3 นะคะ International Food นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นบทที่ 4 ในเรื่องของ Music นะคะ ที่เด็กๆนะคะเขาทำไข่เจียวใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็จะมีมนุษย์หิมะเข้ามากินไข่เจียวของเขานะคะ ในสไลด์ของครูฟ้ามันก็จะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือในหน้า 51 ควบคู่ไปด้วยนะคะ ทีนี้นะคะในบทที่ 4 เนี่ยมันก็จะเป็นปริศนาข้อที่ 4 ซึ่งนักเรียนจะต้องฟังคลิปเสียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาแปลพร้อมกันนะคะ เด็กๆเราไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ
Pupil's Book, Unit 4, page 51. 13. Read and listen. 1.
The fourth clue is a present and a musical instrument. Listen carefully to a new friend, then play the tune to the end.
2.
Cool! A present!
Shh! Let's go quietly. We don't want the Yeti to hear us.
3.
Here are the map and compass.
4.
Oh no! The Yeti!
Look, he's got a present.
I think he's the new friend.
5.
Thank you.
Wow! An ocarina.
6.
I think you have to copy the tune.
7.
That doesn't sound right.
Oh.
Listen carefully to the Yeti. Then play the tune slowly.
8.
Yes, that's right.
Now play it again more quickly.
9.
What's happening?
จบไปแล้วนะคะ นักเรียนสำหรับการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปลพร้อมๆกันนะคะ ไปดูค่ะ ในหัวข้อที่ 13 ใหญ่นะคะ Read and Listen นะคะ อ่านแล้วก็ฟังนะคะ ไปดูนะคะ Picture 1 ก่อนนะคะ แท็บเล็ตบอกว่า The fourth clue is a present เขาบอกว่าปริศนาข้อที่ 4 ก็คือของขวัญนะคะ present ตัวนี้ก็คือของขวัญอันนึงนั่นเองนะคะ and a musical instrument และก็เป็นเครื่องดนตรีนะคะ Listen carefully ฟังให้ละเอียดรอบคอบนะคะ to a new friend นะ ฟังจากเพื่อนใหม่ของคุณนะคะ Then play the tune to the end และหลังจากนั้นเราก็เล่นตามจังหวะหรือทำนองนะคะ แล้วก็จะจบภารกิจนี้นะคะ ไปดู picture 2 ค่ะ Cool a present แจ็คบอกว่าเจ๋งเลยนะ มันคือของขวัญนะ มันคือของขวัญนะคะ แล้วรูบี้ก็เลยบอกว่า นะคะกระซิบบอกว่า let's go quietly เราไปอย่างเงียบๆกันเถอะ We don't want to the Yeti to hear us นะคะ ก็คือเราไม่อยากให้มนุษย์หิมะได้ยินเสียงพวกเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ picture 3 นะคะ Here are the map and compass นะคะ อันนี้ก็คือแผนที่แล้วก็เข็มทิศนะคะ ก็คือเยติไม่ได้เอาแผนที่กับเข็มทิศไปเพราะว่าจากการ์ตูนต่อเนื่องมานะคะ จากคลิปที่ก่อนหน้านี้นะคะ คือเด็กๆเนี่ยวิ่งหนีเยติไปบนต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆแล้วก็ลืมแผนที่กับเข็มทิศไว้ด้านล่างนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่ 4 ค่ะมนุษย์หิมะตัวนี้นะคะ ก็เลยเข้ามาหาเด็กๆนะคะ เด็กๆก็เลยบอกว่า oh no the Yeti ไม่นะ อะไรนะ มนุษย์หิมะนะคะ แต่ว่าแจ็คก็เลยบอกว่า look he got a present หมายความว่าเหมือนเขาจะมีของขวัญมาให้เรานะคะ โซเฟียก็เลยบอกว่า I think he the new friend หมายความว่าฉันคิดว่า มนุษย์เยติคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะไปดู picture 5 นะคะ เขาก็ให้ โอคารินะนะคะขลุ่ยรูปไข่นั่นเองให้กับแจ็คนะคะ แจ็คบอก thank you นะ thank you คือขอบคุณนั่นเอง wow an ocarina ก็คือว้าวมันคือขลุ่ยรูปไข่นั่นเองนะคะ สังเกตว่าที่คอของเยตินี่ก็มีขลุ่ยรูปไข่อยู่ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ให้แจ็คไปอันหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดู picture 6 บ้าง เหมือนเขาจะให้แจ็คเนี่ยเป่าตามทำนองนะคะ ตามที่คลิปเสียงนะคะ เขาก็เป่าเป็นทำนองเป็นเสียงนะ I think you have to copy the tune นะคะฉันคิดว่าคุณควรที่จะ copy จังหวะนี้นะคะ หลังจากนั้นภาพที่ 7 ค่ะ แจ็คก็เริ่มฝึกเป่านะคะ เป่าไม่ค่อยจะถูกจังหวะสักเท่าไหร่นะคะ รูบี้ก็บอกว่า that doesn't sound right อันนั้นนะไม่ใช่เสียงที่ถูกต้องนะคะ แต่โซเฟียก็ให้กำลังใจเพื่อนนะคะ บอกว่า listen carefully นะคะ ฟังใหม่อีกสักรอบซิจากมนุษย์หิมะน่ะ then play the tune slowly หมาย slowly หมายความว่า แล้วก็ลองเป่าจังหวะเนี่ยให้มันช้าๆลงหน่อยนะคะ ฝึกก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้ในภาพที่ 8 นะคะแจ็คก็เลยลองเป่าดูนะคะ ช้าๆ แล้วรูบี้ก็บอกว่า yes that right อ่ะตัวนั้นแหละใช่เลยนะคะทำนองนี้เลยนะคะ now play it again more quickly หลังจากนั้นโซเฟียก็เลยบอกว่าอ้าวลองเอาจังหวะเดิมแต่ให้มันเร็วขึ้นนะคะ เมื่อมาถึงภาพที่ 9 นะคะ เมื่อแจ็คเป่าได้จังหวะที่ถูกต้องนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์เหมือนกับแบบว่าเหมือนกับตอนบทแรกเลยที่เด็กๆอ่ะไปอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งนะคะ ในบทนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อแจ็คเป่าได้ถูกจังหวะนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นถามว่า what happening กำลังเกิดอะไรขึ้นเหรอนะคะ แล้วก็เวอร์กันขึ้นไปนะ อันนี้ในเรื่องของบทที่ 4 นะคะ เดี๋ยวถ้าเราอยากรู้ว่าเด็กๆเหล่านี้นะคะ นักเรียนจะไปตกอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตามคลิปจากคุณครูนะคะ ในบทต่อไปนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูskill reading and writing นะคะ เป็นเรื่องราวของ The Vegetable Orchestra หมายความว่าวงออเคสตราผักนั่นเองนะคะนักเรียนมาฟังคลิปเสียงนะคะ ฝึกฟังนะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะเข้าใจว่าสำเนียงที่เขาพูดกับเรานะคะ ฝึกฟังบ่อยๆ แล้วเราจะรู้สึกชินนะคะ แล้วก็ฟังภาษาที่เขาพูดกับเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ เราไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ
Pupil's Book, Unit 4, page 53. 17. Read and listen.
The Vegetable Orchestra.
We eat vegetables every day. But what else can we do with vegetables?
In Austria, there is a vegetable orchestra. They make all their instruments, trumpets, drums, violins, clarinets, and they make them all from vegetables.
The orchestra plays concerts all over the world. Before each concert, the musicians go to the market and buy fresh vegetables. Then they make their instruments slowly and carefully. It takes about 3 hours because they have to make more than 40 instruments for each concert. They love inventing new instruments with different vegetables from around the world.
People always enjoy listening to the Vegetable Orchestra, and after each concert, they enjoy a bowl of vegetable soup. The orchestra's cook makes it from unused vegetables. It's delicious.
จบไปแล้วนะคะในเรื่องของ The Vegetable Orchestra นะคะ ทีนี้เรามาฝึกแปลไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการตอบคำถามจากเนื้อเรื่องนี้ด้วยนะคะเด็กๆไปดูประโยคแรกนะคะ We eat vegetable every day. พวกเรานะคะกินผักทุกๆวัน But what else can we do with vegetable? แต่ว่าเราสามารถทำอะไรจากผักได้บ้างนะคะ In Austria นะคะที่ออสเตรียนะคะ there is a vegetable orchestra มันจะมีวงดนตรีออเคสตราวงหนึ่งนะคะที่เป็นวงออเคสตราผักนะคะ They make all their instrument พวกเขาทำเครื่องดนตรีของพวกเขานะคะทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น trumpet, drums, violin, clarinet นะคะ เครื่องดนตรีทั้งหมดนี้คนเหล่านี้นะคะทำเองนะคะ And they make them all from vegetable แล้วก็เครื่องดนตรีเหล่านี้พวกเขาทำมาจากผักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ The orchestra play concerts all over the world นะคะวงนี้นะคะนักเรียนไปเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วโลกนะคะ Before each concert ก่อนที่จะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ the musicians go to the market นักดนตรีเหล่านี้ก็จะไปที่ the market นะคะ ก็คือไปที่ตลาดนะคะ and buy fresh vegetable เพื่อไปซื้อผักที่มันสดๆนะคะ Then they make their instrument slowly and carefully. หลังจากนั้นนะคะ พวกเขาก็จะมาทำเครื่องดนตรีของพวกเขานะคะ อย่างช้าๆ แล้วก็อย่างระมัดระวังละเอียดรอบคอบนะคะ It take about 3 hours ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ because they have to make more than 40 instruments for each concert นะคะ พวกเขาจะต้องทำมากกว่า 40 ชิ้นนะคะ เครื่องดนตรีเนี่ย ในแต่ละคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนะคะ They love inventing new instruments with different vegetable from around the world นะคะ พวกเขานะคะนักเรียนชอบที่จะประดิษฐ์นะคะ เครื่องดนตรีใหม่ๆ จากผักที่มันแตกต่างกัน คือจากทั่วโลกนะคะ คือเดินทางไปที่ไหนก็ไม่ได้ซื้อผักจากบ้านเมืองตัวเองไปนะคะ ก็คือไปซื้อสมมุติว่าไปแสดงที่อเมริกา ก็ไปซื้อผักที่อเมริกาอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาทำเครื่องดนตรีนะคะ แล้วเขาก็ทำจากผักจากประเทศนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทำที่มันแบบแตกต่างกันไปนะคะทำมากกว่า 40 ชิ้นนะลูกนะ People always enjoy listening to the vegetable orchestra นะคะ ประชาชนนะก็จะรู้สึกสนุกสนานนะคะ ได้ฟังจากวงออเคสตราผักนะคะ And after each concert หลังจากที่แสดงคอนเสิร์ตนะคะ they enjoy a bowl of vegetable soup หลังจากนั้นพวกเขาก็จะเอาผักนะคะที่ว่ามันไม่ได้ใช้นะคะ มาทำเป็นซุปนะคะ The orchestra cook make it from unused vegetable ก็คือวงนี้นะคะก็จะเอาผักที่ไม่ได้ใช้นะคะ มาทำอาหารนั่นเองนะคะ It delicious นะ มันอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือในเรื่องของThe Vegetable Orchestra นั่นเองค่ะ เมื่อเราแปลไปแล้วนะคะ ได้ฟังได้อ่านไปแล้วนะคะ นักเรียน ทีนี้เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ในข้อ 18 นะคะ ในหนังสือของนักเรียนนะคะ ในหน้า 53 นะคะ Read again นะคะ นักเรียนไปอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ and correct the sentences นะคะ แล้วก็แก้ไขประโยคให้ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลมคำที่ผิดแล้วก็มาแก้ไขด้านหลังแค่นี้นะคะ ไม่ต้องลอกทั้งประโยคก็ได้ทำลงใน หนังสือของนักเรียนเลยนะคะ อย่างข้อแรกนะคะ The Vegetable Orchestra is from Russia ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เราก็วงกลมคำว่ารัสเซียไว้อย่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตอบตรงนี้ว่าอะไรคะออสเตรียนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดู 2 3 4 5 6 อันนี้ฝากไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกับการบ้านในหน้าต่อไปนะคะ ในข้อ 18 ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเปิดไปที่หน้า 56 นะคะ 56 เนี่ยให้นักเรียนฝึกฟังนะคะ ครูจะมี ในเรื่องของรีวิวนะคะ ทบทวนบทที่ 3 แล้วก็บทที่ 4 นะคะ Read, listen and choose the word นะคะ อ่าน ฟังแล้วก็เลือกคำที่ถูกต้องนะคะ โดยจะมีคลิปเสียงนะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ เมื่อนักเรียนได้ยินคำไหนนักเรียนก็วงกลมไว้เลยนะคะ เด็กๆ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ คุณครูก็จะ ให้นักเรียนฟังอีกรอบนะคะ แต่ว่าถ้าในคลิปนี้นะให้นักเรียนย้อนกลับมาฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ได้ยินคำไหนนะคะ นักเรียนวงกลมคำนั้นด้วยตัวที่มันเป็นตัวพิมพ์หนานะคะ ฝึกฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Pupils Book, Review, Units 3 and 4, page 56. 1. Read, listen and choose the words.
I'm in the school orchestra with my friend Sally. Sally plays the flute and I play the trumpet. My family wanted me to learn the flute, but I love playing the trumpet loudly. Last year, our orchestra went to Moscow to enter a music competition. It was fun, but it was hard work too. Our teacher wanted us to learn some very difficult music. The competition was on the last evening of our stay. We played well, but another orchestra played more beautifully than we did. They won the competition, and we came second. After the competition, we went to a restaurant to have dinner. Sally had fish and chips, but I chose stew because I wanted to try it. It was delicious. Maria.
อ่ะโอเคจบไปแล้วนะคะ ฟังทันไหมคะเด็กๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ แล้วก็วงกลมนะคะคำที่มันถูกต้องนะคะ ใช้คำว่าวงกลมอย่างคำว่า I'm in the school นะคะ อย่างคำว่าตัวแรกเป็น orchestra แบบนี้นักเรียนก็วงกลมแบบนี้นะคะ ถ้าฟังไม่ทันกลับไปฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆอันนี้เป็นแบบฝึกนะคะ เพื่อให้เราฝึกฟังนะคะ แล้วก็ว่าฟังว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ แล้วก็ลองฝึกแปลด้วยตนเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูก็มีการบ้านนะคะการบ้านในเรื่องของ ทบทวนบทที่ 3 กับบทที่ 4 นะคะจากเนื้อเรื่องที่เราวงกลมตะกี้นี่แหละค่ะนะคะอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ให้เราเขียน true กับ false นะคะถูกกับผิดนักเรียนก็ทำลงในหนังสือของนักเรียนเลยนะคะก็ ขีดเส้นแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็เขียน true or false นะคะลงในหนังสือของนักเรียนนะคะฝากในหน้า 56 แล้วก็ ข้อ 18 หน้า 53 ด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ